เราจะได้ 240 คูณกับ 90 นะครับ แล้วก็ลบด้วย 8,000 นั่นเองนะครับ ช่วยคิดเลขหน่อยเร็ว 0 2 ตัว 9 4 36 ใส่ 6 ทด 3 9 2 18 19 20 21 นะครับ แล้วก็ลบด้วย 8,000 นะฮะ เหลือเท่าไหร่ฮะ 2 1 6 0 0 ลบ 8,000 นะครับ น้องก็ลบกันออกมา 0 0 6 11 ลบ 8 4 1 นะครับ น้องก็จะได้ 1 4 6 0 0 1 3 1 3 6 0 0 นะครับ ก็ได้ข้อ 2 นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นฟังก์ชันของเราในข้อนี้นะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องกำไร กำไรก็คือเอาราคาขายลบราคาทุนนะครับ เราจะได้ฟังก์ชันที่เป็นกำไรนั่นเองนะฮะข้อนี้ก็ไม่ยากค่อนข้างง่ายนะครับ คิด 2 เดือนแยกกันก็จะได้คำตอบออกมานั่นเองนะครับนี่คือข้อที่ 8 นะฮะ ทันไหม ทันนะฮะเอาไปต่อลำดับอนุกรมนะครับลำดับอนุกรม ลำดับอนุกรมเป็นเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างตรงระดับกับน้องที่อยู่ในห้องประชุม เพราะเราได้เรียนในระดับม.5 พอดีใช่ไหมครับลำดับเลขคณิต รูปแบบพจน์ทั่วไป an เท่ากับ a 1บวก n ลบ 1d ถ้าเป็นเรขาล่ะ a 1 r กำลัง n ลบ 1 อันนี้คือตัวที่เป็นลำดับ ข้างบนเรียกเลขคณิต ข้างล่างนะครับ เรียกเรขา คณิตถูกไหมครับ เวลาพี่จามเลขคณิตต้องมีผลต่างร่วม d เท่ากัน d คือขวา ลบซ้ายต้องเท่ากันนะครับ เรขาคือตัว r นะครับ ขวา หารซ้ายต้องเท่ากันเอาฉะนั้น